นะคะสมาชิกทุกท่านเนาะ วันนี้ก็เราได้มาทำเวิร์กช็อปกันนะคะ เกี่ยวกับผลผลิตนะคะ ของสมาชิกกลุ่มสตรีหนองพญานะคะ อันนี้ แบรนด์ของเรานะคะเป็นแบรนด์พญาไก่ดำนะคะ ชื่อสินค้าชื่อผลิตภัณฑ์ของเราก็คือสเปรย์นะคะ กระดูกไก่ดำนะคะ โลโก้ก็จะตามนี้อยู่อยู่อยู่
พี่คะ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 อย่าดู
ข้างหลังเออ โอเคค่ะนะคะ อันนี้ก็ผู้ผลิตผู้ผลิตก็คือสมาชิกภายในกลุ่มสตรีหนองพญานะคะ สรรพคุณของอผลิตภัณฑ์ก็จะแก้ปวดแก้เมื่อยฟกช้ำดำเขียวเคล็ดขัดยอกนะคะ สุดแต่ใจจะปรารถนาเนาะ แล้วก็กลุ่มลูกค้าของเราเริ่มต้นก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงวัยนะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปนะคะ ส่วนการทำการตลาดของเราในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเป็นการจำหน่ายสินค้าร้านร้านจำหน่ายสินค้าในชุมชนเนาะแล้วก็เป็นตลาดออนไลน์ด้วยนะคะเพื่อความกว้างขวางนะคะ ของผลิตภัณฑ์นะคะ รายได้รายได้ต่อเดือนเนี่ยก็ที่คาดไว้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะคะต่อเดือนนะคะ ส่วนต้นทุนการผลิตรวมทั้งค่าแรงด้วยเนี่ยก็จะตกขวดหนึ่งประมาณ สี่สิบสาม บาทนะคะ ซึ่ง สี่สิบสาม บาทเนี่ยเราจะแยกเราจะแยกเป็นกำไรต่อขวดนะคะกำไรต่อขวดนะคะจะตกขวดละขวดละ
พี่คะพี่คะพี่คะ
สามสิบเจ็ด บาทนะคะ ส่วนค่าการตลาดค่าการตลาดนี่คือคนที่ขายนะคะผู้ที่ขายก็จะมีค่าตอบแทน สิบสอง บาทต่อขวดนะคะ ซึ่งราคาจำหน่ายเนี่ยก็จะจำหน่ายขวดละ แปดสิบ บาทนะคะ ขนาดบรรจุก็คือ หนึ่งร้อย ซีซีค่ะ นะคะ
ค่ะ
ใครมีอะไรสงสัยถามได้นะคะ ตาดีกันหน่อยหน้าใหม่
หนูขออนุญาตค่ะ
<laughs> ค่ะ
เอ่อใช้รายได้เนี่ยคือสมาชิกต่อคนหรือต่อครัวเรือน
รายได้อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นของเอ่อรายได้ของกลุ่มสมาชิกอะค่ะ
เข้าในกลุ่มแต่ว่าแล้วสมาชิกที่มาทำเนี่ยเขาจะได้รายได้ตรงนั้นส่วนส่วนไหนคะ
เอ่อก็จะได้สมาชิกที่มาทำนี่นะคะ อันนี้เป็นค่าการตลาดเนาะที่ว่าตกขวดละสิบสองบาท
เป็นค่าคอมค่าคอมใช่ไหมคะ
อ่าค่ะค่าคอมค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็จะหักเป็นเข้ากลุ่มนะคะ อันนี้คือเข้ากลุ่มนะคะ
ต่อ
ส่วนจะมากจะน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ยอดขายนะคะ
เท่ากับว่าเอ่อเข้ากลุ่มเนี่ยคือเข้ากองกลาง
ใช่ค่ะ
แต่เข้ากองกลางกลุ่มเนี่ยคือได้ได้ผลประกอบการจากแปดสิบใช่ไหมคะจากแปดสิบเข้ากลุ่มเนี่ยสามสิบเจ็ดบาทถูกไหมคะ
ถูกค่ะถูกค่ะถูกต้องค่ะนะคะสำหรับค่าตอบแทนผู้ขายก็คือสิบสองบาทนะคะ อ่าต้นทุนการผลิตก็คือสี่สิบสามบาทต่อขวดนะคะ อันนี้ก็จะจะ น่าจะยืนราคานี้ได้นะคะส่วนโอกาสต่อไปเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ
อ่ะค่ะ
การขึ้นลงของวัตถุดิบราคาปรับขึ้นนะคะส่วนใหญ่ไม่มีปรับลงเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วอันนี้ย้อนถามแล้วเรื่องของงบประมาณ